ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณสิริเจลังกานะคะ เป็นนักวิจัยจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Robot Cafe นะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเรามีบริการหุ่นยนต์ Robot Cafe นะคะ ซึ่ง Robot Cafe ตรงนี้นะคะ ให้บริการ operate โดยคนพิการนะคะ คนพิการสามารถรีโมทเข้ามาทำงานที่คาเฟ่ของเราได้นะคะ โดยวันนี้นะคะเราจำลองว่าบ้านคนพิการนะคะ หรือว่าบ้านของที่บ้านอิ่มเอมนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในของบ้านอิ่มเอมที่ ผู้พิการที่สามารถทำงานที่บ้านนะคะ สามารถรีโมทเข้ามาทำงานได้นะคะ โดยใช้แค่คอมพิวเตอร์กับระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรา
จากที่ไหนก็ได้ทั่วโลก
มี ใช่ค่ะ ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ โอเค ทีนี้เรามีอุปกรณ์ที่ฝั่งที่ผู้พิการสามารถรีโมทเข้ามาได้แล้ว ทีนี้เรามาดูฝั่งร้านคาเฟ่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านคาเฟ่ค่ะ Robot Cafe ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีหุ่นยนต์มดน้อยนะคะ ที่ให้บริการอยู่ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ทุกท่านสังเกตทางหน้าจอทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ หน้าจอทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอที่เป็น operation นะคะ ก็คือจะมีเป็นหน้าจอที่ผู้พิการเนี่ยเขาสามารถใช้ control หุ่นยนต์ทั้งคาเฟ่ของเราเพื่อเข้ามาทำงานได้นะคะ ส่วนทางด้านฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นแนวคิดการออกแบบระบบหุ่นยนต์ teleoperation นะคะ ก็คือเรามีหุ่นยนต์อยู่ที่ร้านกาแฟ หุ่นยนต์สามารถโต้ตอบกับผู้ที่มาสั่งกาแฟในร้านได้นะคะ แล้วก็ entertain ได้ โดยผู้พิการเนี่ยเขาสามารถทำงานโดยการให้หุ่นยนต์โบกมือทักทายได้นะคะ หรือว่า พูดคุยได้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองให้ผู้พิการกับ ผู้ลูกค้าที่อยู่ที่ทางร้านคาเฟ่ลองสั่งออเดอร์ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งไมค์ต่อให้กับลูกค้านะคะ
Robot Cafe สวัสดีค่ะร้านกาแฟสุดน่ารักที่จะมาเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ให้สำหรับคุณลูกค้าเพราะที่นี่มีพนักงานรับออเดอร์คุณน้องมดน้อยสุดจิ๋วและพนักงานเสิร์ฟที่ robot ส้มจี๊ดพร้อมให้บริการแล้วค่ะ ตอนนี้ทางร้านเรามีเมนูน้ำเก๊กฮวย ไม่ทราบว่ารับน้ำเก๊กฮวยกี่ขวดคะ
ขอทั้งหมด4ขวดครับผม
ทางรับน้ำเก๊กฮวย4ขวดนะคะ
ครับ
เขาเพิ่งเสิร์ฟสักครู่นะคะรอพี่ส้มจี๊ดจะนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าถึงโต๊ะเลยนะคะ
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวก็พี่ส้มจี๊ดก็คือหุ่นยนต์ที่เป็น mobile robot ตัวนี้นะคะ เขากำลังจะนำมาส่ง ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ ควบคุมโดยคนพิการอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถติดตั้งตัวระบบที่โต้ตอบกับคนที่อยู่ด้านข้างได้นะคะ ว่า สามารถพูดคุยหรือให้ขยับทิศทางไหนก็ได้นะคะ จะมีระบบตัวเสียงและก็ไมค์ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้เขาจะเห็นได้ว่าพื้นที่ใน Robot Cafe เป็นยังไงบ้างนะคะจะมีกล้องวิดีโอสตรีมมิ่งอยู่นะคะ โอเค
ถึงแล้วสามารถหยิบน้ำเก๊กฮวยได้เลยนะคะ นี่จบขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ ทีนี้ทางฝั่ง โอเปอเรเตอร์มีอะไรจะพูดคุยกับลูกค้าทางร้านบ้างไหมคะ วันนี้มีเมนู entertain อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สมมติว่าสั่งเสร็จแล้วเนี่ยคิดเงินไงอ่ะ
จะมีตัวหน้าจอสแกนให้นะคะ พอดีตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นตรง มันจะมีหน้าสแกนที่ตรงหน้าหุ่นให้
หน้าจอจะ ตรงไหนนะหน้าหุ่นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
หน้าจอก็จะสแกนที่หน้าจอ
ขอขึ้น loading ก่อนก็ได้นะคะ พอดีไม่ได้ลง QR code ไว้ค่ะพอดีกดลองกดเลือกจาก Welcome เป็นloading ก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าคนสนใจ คาเฟ่แบบนี้นี่ติดต่อได้ที่ไหน
ก็ถ้าสนใจคาเฟ่ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษาต่อเนื่องของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีได้เลยค่ะ หรือว่าที่ฟีโบก็ได้นะคะ สถาบันวิทยาการ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นอยู่กับการออกแบบร้านนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นในระบบงานของคนพิการเนี่ย มันจะมี UX UI บางประเภทที่ไม่เหมือนกัน เช่นแบบตัวจอยสติ๊กหรือว่าจอยสติ๊กแบบพิเศษที่เหมือนกับว่า movement หรือว่าการเคลื่อนไหวประเภทต่างๆ ให้เหมาะกับคนพิการประเภทนั้นๆดังนั้น
อันนี้เราทำเพื่อคนพิการแต่คนไม่พิการก็ใช้บริการ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไม่พิการอยากจะสามารถสร้างอาชีพด้วยการ teleoperate หุ่นยนต์ก็สามารถเข้าร่วมโครงการของเราได้ค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีประกาศขึ้นไปใน Facebook นะคะ เป็นร้านตัวอย่างที่เราจะทำที่มหาลัยของเราค่ะ
มันประยุกต์ใช้ไปกับพวกร้านอาหารได้ไหมครับ
ประยุกต์ใช้กับร้านอาหารได้ค่ะ
เป็นเครื่องเตือนเป็นอาหาร ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้ก็หุ่นยนต์ก็เน้น entertain ลูกค้าเป็นหลักก็คือ ถ้าสมมติว่าไม่คุยเองก็คือฝั่งผู้พิการเขาสามารถโต้ตอบกับลูกค้าได้เต็มที่เลย อันนี้คือเขาเว้นจังหวะไว้ให้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าในระหว่างที่เขาอยู่ร้านอาหารเนี่ยเขาสามารถเปิดเพลงคอไปด้วยกดเอฟเฟกต์กดอะไรเล่นได้เหมือน live streaming
หนูสั่งงานหน่อยสั่งให้ทำอะไรให้ดูเลย เช่น
พี่มดน้อยคะช่วยสวัสดีให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ลองโบกมือทักทายลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ ประมาณนี้
อันนี้ประเทศอื่นก็ทำได้
ตอนนี้ก็คือมีคล้ายๆกันก็คือมีของที่ญี่ปุ่นเขาทำอยู่ค่ะ เป็น robot cafe สำหรับคนพิการเหมือนกันค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็จะมีระบบบางส่วนที่เราพัฒนาเองขึ้น คือทั้งหมดเนี่ยที่เห็นก็คือพัฒนาในประเทศ แต่ว่าเราก็จะมีคอนเซปต์บางอันที่เข้ากับบริบทของประเทศไทย แล้วก็สภาพแวดล้อมคนที่มาใช้ด้วยเราก็มีทำพวก device ใหม่ให้เหมาะสมกับผู้พิการประเภทต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริการอันนี้นะคะก็คือตัวหุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ร้านค่ะ ก็เป็นบริการเฉพาะแบบนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือรูปแบบที่หนึ่งก็คือลูกหุ่นยนต์สามารถอยู่บนโต๊ะแล้วพูดคุยกับลูกค้าได้ โต้ตอบได้สั่งออเดอร์เข้าไปหลังร้านได้นะคะ กับรูปแบบที่ 2 ก็คือหุ่นยนต์เนี้ยสามารถ interface กับตัวไอตัว mobile robot เองมันสามารถไปพร้อมๆกันได้ ดังนั้นก็คือเป็นตัวหุ่นยนต์ที่สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้เดินคุยไปเหมือนเสมือนว่ามันเป็นคนหนึ่งคนที่เดินเดินพูดคุยในร้านได้ ดังนั้นหุ่นยนต์ที่พูดเดินไปด้วยพูดคุยไปด้วยเนี่ยมันจะเหมือนกับสร้าง experience ใหม่ในการที่เราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคอนเซ็ปต์ค่ะ ขึ้นอยู่กับร้านเลยค่ะว่า จะเป็นประเภทไหนก็คือถ้าเกิดว่ามีเป็นร้านประเภทของคนพิการที่เขาทำคาเฟ่เองเนี่ย คือเขาไม่ถนัดได้เดินไปไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามี skill ในด้านการเป็นบาริสต้าเขาสามารถเอากาแฟวางไว้ในหุ่นยนต์เราแล้วหุ่นยนต์เราไปส่งก็ได้ หรืออยากจะเพิ่ม option คือเอาหุ่นยนต์มาทำกาแฟก็ได้ แล้วก็มีหน้าที่แค่ teleoperate หมายถึงว่าให้ ผู้พิการที่อยู่ที่บ้านเข้ามารีโมททำงานบังคับผ่านหุ่นยนต์ได้ ข้อดีของการที่มัน teleoperate มาได้หรือว่าคนบังคับจากระยะไกลได้ก็คือแบบว่าเราสามารถ customize หรือว่าพลิกแพลงตามสถานการณ์ได้เราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เป๊ะๆขนาดนั้นนะคะก็เราสามารถแบบ ที่เขาสามารถคิดมุกใหม่มาเรื่อยๆมาขายคนก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเขาจะพูดคุยอะไรกันได้ค่ะจะเดินไปทางไหนไปที่ทางไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เรามีหุ่นยนต์ที่เป็นชงเครื่องดื่มได้ค่ะแล้วก็มีเสิร์ฟไอติมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านจะเอาไปใช้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามสเกลของแต่ละร้านที่เขาอยากจะ ปรับปรุงหรือขยายขนาดร้านค้าขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเครื่องบรรจุตัวไซรัปเข้าไป ในแท้งแล้วก็ปล่อยออกมาตามระดับที่ต้องการสมมติ 50% คือน้ำตาล3 มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นบอกเป็น ระดับความเข้มข้นของแต่ละสูตรไปดังนั้นก็คือเราอาจจะต้องทำตัวระบบที่ fix ว่าสูตรน้ำตาลหวานน้อยคือเท่าไหร่น้ำตาลหวานมากคือเท่าไหร่นะคะ
มันสามารถ customize ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสามารถ customize ได้แต่เบื้องต้นวันนี้ก็คือจะเป็นระบบที่ เน้นให้ผู้พิการ มาสร้างอาชีพโดยการแบบออกมาข้างนอกมาพูดคุยกับ บุคคลทั่วไป นะคะที่แบบว่าไม่ถ้าบางคนเขาอยู่แค่ที่บ้านเขาสามารถออกมาพูดคุยกับคนข้างนอกได้แล้วก็สำหรับใครที่ขี้อายหรืออะไรเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีทำเป็นแอนิเมชันหน้าหุ่นยนต์ก็สามารถพูดคุยได้ไม่ต้องเห็นหน้าจริงของเขาก็ได้แต่ขอให้ expression ก็คือส่งไฟล์ GIF หรือเป็นส่งตัว simulation มาพูดคุยกับลูกค้าได้ ก็ตอนนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็คือ 3D printing หมดเลยค่ะแล้วก็มีบาง part ที่ทำเป็นเทคนิคอื่นแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 3D print ประมาณนี้ค่ะ
ขนาดของเรา
ก็ถ้าเป็นขนาดร้านกาแฟก็เป็นแบบ ร้านเล็กๆ 2-3 โต๊ะก็ได้นะคะประมาณนี้หรือว่าถ้าแบบว่าอยากจะเป็นขนาดใหญ่ก็จะเป็นเน้นว่าเป็นตัวหุ่นยนต์ mobile robot ก็คือเราต้องทำสเกลไว้ให้พื้นที่ให้หุ่นมันวิ่งได้ไปกับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ร้านเราเล็กมากเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีไอ้ตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการทดลองอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มาเป็นร้านที่เชิงทำธุรกิจแบบ100%ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะคะ แล้วก็เตรียมแผนที่จะเหมือนกับว่ามีร้าน demo เป็น showcase ให้คนที่สนใจเข้ามาดูนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ